ก็จัดกิจกรรมนี้เหมือนกัน Kick Off พร้อมๆกันนะคะ เริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน เพื่อให้ลูกหลานของเมืองปทุมธานีได้อยู่ในเมืองที่สะอาด สวยงาม ปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี ท่านกู้เกียรติ นิ่มเนียมกล่าว
ธานีขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับ กิจกรรม Kick Off สัปดาห์รักษาความสะอาดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้า อย่างยั่งยืน โดยการรณรงค์ให้บุคลากรในสังคมต้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียน
กราบเรียนท่านนายก ผู้บริหารท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับ กราบเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของแต่ละส่วนราชการที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ กราบเรียนขณะเดียวกันผมก็เป็นผู้แทนประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกและผู้บริหารท้องถิ่นและหัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่วันนี้เราช่วยกันจับอาวุธที่เป็นไม้กวาด นะครับแล้วก็ที่โกยถังขยะต่างๆที่มีองค์ประกอบของการปีใหม่ยังต่อเนื่องบางทียังเบลอๆอยู่ว่ายังยังกลับมาทำงานยังแล้วถ้าเราทำวันนี้แล้วเราเลิกไป ก็จะไม่เป็นประโยชน์ จังหวัด นะครับแต่ละจังหวัดที่ได้รับผิดชอบ เราก็กำหนดวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเหงื่อ เป็นการออกกำลังอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน บางบางท่านนะครับ ทำไปเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ของปทุมธานีของเรา นะครับถ้าใคร นั่งรถผ่านทุกวันทุกวัน สองพันห้าร้อยหกสิบกว่า ถนน สิบเลนพร้อมกับยกระดับเจริญ ทยอยมาฝั่งตะวันตก เรามีถนน นะครับถ้าพวกเราไม่ช่วยกันรักษา ดูแลบ้านของเรา ผมท้านะฝั่งตรงนี้ วันดีคืนดีมีคนเอาขยะมาทิ้งประจำ ถ้าเราไม่ช่วย นะครับ แล้วก็ปัญหาสังคมตามมาอีกเยอะแยะ วันที่ผมขอกราบวิงวอนพวกเราขอความกรุณาพวกเรา มลพิษไม่มี นั่นคือเมืองที่ดี เมืองที่ดีเป็นเราต้องปลอดภัยด้วย นะครับเราเดินบนถนนลูกหลานเราเดินบนถนนไปเรียนหนังสือไปทำงานกลับบ้าน ห้าทุ่มห้าเที่ยงคืนต้องปลอดภัย ถ้ามีสามอย่างนี้ ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดผมพอใจ พวกเราเชื่อไหมครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สูญเสียถัดจากน้ำท่วมไปสองเดือนฝนก็แล้งแล้ว เรามี
เอาข้างหลังข้างหลังจับมือ อีกทีนึงนะคะอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามเย้ โอเคขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่าน
ในการคัดสรรบุคลากรให้ตรงกับภารกิจหน้าที่รับใช้ประชาชน
เอามาเทใหม่